สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกอาจารย์เช้า Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎก ยังอยู่ที่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่10นะครับ อยู่ในชติลสูตร สคาทวรรคสังยุตตนิกาย เป็นเรื่องที่ พระพุทธองค์แนะวิธี รู้จักผู้อื่นนะครับ ว่าเราจะรู้จักนิสัยใจคอ ความดีไม่ดีของคนอื่นหรือพฤติกรรม อะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างไรมีวิธีรู้ครับนอกจากเป็นสัพพัญญูนอกจากเข้าฌานสมาบัติเพื่อที่จะไปดูคนอื่นแล้วจริงๆแล้วมันมีวิธีง่ายๆที่จะดูที่จะรู้จักผู้อื่นนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็น ปัญหาแล้วก็เป็น คำตอบ ที่ ดูเหมือนว่าจะเป็นพระราชานะครับ พระราชาไปถามพระพุทธเจ้า เนื่องด้วยในครั้งพุทธกาลเนี่ย พระที่นุ่ง เหลืองห่มเหลือง นุ่งผ้าขาด เนี่ยมีกันเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะใน ศาสนาของพระพุทธเจ้าในศาสนาและก็ลัทธิอื่นๆเนี่ยนุ่งผ้าก็คล้ายๆกันปฏิบัติก็คล้ายๆกันนะครับ นะถือศีลก็บางทีก็เหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่า ผู้ใดมีศีล ผู้ใดมีศรัทธาผู้ใดมีปัญญาหรือผู้ใดไม่มีปัญญา เราไปหาคำตอบกันครับพระพุทธเจ้าตอบคำถามและก็แนะวิธีไว้เสร็จสรรพแล้วครับในพระไตรปิฎกเล่มที่10ครับ ไปดูครับว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร ดูก่อนมหาบพิตรศีลพึงรู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกัน ก็ศีลนั้นจะพึงรู้ได้ โดยกาลนานไม่ใช่ด้วยการเล็กน้อยผู้สนใจจึงจะรู้ได้ผู้ไม่สนใจก็ไม่รู้ผู้มีปัญญาเท่านั้นจึงจะรู้ได้ผู้ที่มีปัญญาทรามก็ไม่สามารถจะร่วมรู้ได้จะต้องใช้เวลาในการอยู่ร่วมกันแล้วพิจารณา จึงจะรู้จักว่าผู้นั้นมีศีลหรือไม่มีศีล อีกประการหนึ่งมหาบพิตรความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยการงานก็ความสะอาดนั้นเนี่ยพึงรู้ได้ด้วยกาลนาน คือต้องใช้เวลาในการที่จะดูจะรู้จะเห็น ไม่ใช่ ไม่ต้องใช้เวลาหรือใช้เวลาเพียงเล็กน้อยก็รู้ได้นอกจากนี้ผู้ที่สนใจเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ผู้ที่ไม่สนใจ ไม่มีปัญญาก็ไม่รู้ได้เหมือนกันอีกประการหนึ่งกำลังใจ พึงรู้ได้ในคราวที่มีอันตราย ก็กำลังใจนั้นจะพึงรู้ได้ด้วยกาลนานคือต้องใช้เวลาไม่ใช่รู้ได้ในทันทีทันใด ผู้ที่สนใจและมีปัญญาเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ผู้ที่ไม่สนใจและปัญญาทรามก็รู้ไม่ได้เช่นกันมหาบพิตรปัญญาพึงรู้ได้ด้วยการสนทนาก็ปัญญานั้นก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันในการสนทนาไม่ใช่สนทนาเพียงเล็กน้อยก็จะรู้ได้นอกจากนั้นผู้ที่สนใจเท่านั้นและก็มีปัญญาเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ถ้ามีปัญญาทรามก็รู้ไม่ได้เช่นกันคนผู้เกิดมาดีไม่ควรไว้วางใจเพราะผิวพรรณและรูปร่าง ไม่ควรไว้วางใจเพราะการเห็นกันชั่วครู่เดียว เพราะนักบวชผู้ไม่สำรวมทั้งหลายย่อมเที่ยวไปในโลกนี้ด้วยเครื่องบริขารของเหล่านักบวชที่สำรวมดีแล้ว ประดุจกุณฑลดิน หรือหม้อดินและมหาศกโลหะหุ้มด้วยทองคำปลอมไว้คนทั้งหลายไม่บริสุทธิ์ภายในงามแต่ภายนอกแวดล้อมด้วยบริวารท่องเที่ยวไปอยู่ในโลกแบบลวงโลกอย่างนี้มีอยู่ สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ คำตอบของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย ในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับโดยเริ่มตั้งแต่ศีลตั้งแต่ศีลาจารวัตรอะไรต่างๆเนี่ย นะครับรวมทั้งนิสัยใจคอเนี่ย จะรู้ได้ก็ต้องอาศัยเวลานะครับไม่ใช่เพียงแค่เห็นแวบเดียวก็ตัดสินแล้วว่าใช่หรือไม่ใช่ นะเพราะว่าพฤติกรรมของคนบางคนเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการแสดงแต่ว่าก็ไม่สามารถปกปิดนิสัยเดิมหรือว่าสิ่งเดิมๆได้ตลอดนะครับมันก็จะมีลับมีแลบออกมาจนเราสามารถรู้สามารถดูสามารถเห็นได้นะครับ ตรงนี้พระพุทธองค์ทรงมุ่งหมายแค่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจอะไรง่ายๆเพียงแค่เห็นด้วยตาเนื้อว่าเหมาะไม่เหมาะดีไม่ดีแย่หรือไม่แย่นะครับให้ดู โดยเฉพาะเรื่องศีลาจารวัตรหรือข้อวัดข้อปฏิบัติศรัทธาแรงใจอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องอาศัยเวลาแล้วก็ต้องดูสถานการณ์ที่เหมาะสมที่จะทำให้เราเชื่อใจไว้ใจและเข้าใจได้เอาละครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักในการพิจารณาการอยู่ร่วมกันในสังคม การที่จะเข้าไปหาพระสงฆ์องค์เจ้าพระสัมมาปฏิบัติพระไม่ใช่แบบสัมมาปฏิบัตินี่คืออะไรนะครับสมัยก่อนนี่พระก็จะมีความ ใกล้เคียงกันในเรื่องรูปลักษณ์และก็ลักษณะนะครับไม่ว่าจะการเป็นอยู่การบิณฑบาตการนุ่งห่มอะไรต่างๆก็ทำให้ญาติโยมสับสนว่าองค์ไหนแท้ไม่แท้นะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ในลักษณะเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้พระพุทธองค์ที่ทรงแนะไว้คือต้องอาศัยเวลา อย่าเห็นแค่วบวบแบมแบมแล้วเชื่อบางครั้งอาจจะลงนรกโดยไม่รู้ตัวครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นการเปิดปัญญาไปนะครับอย่าลืมกดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เช้านำเรื่องดีๆมาเล่าจากพระไตรปิฎก